พ่อแม่ลำบากหรือเปล่ากลัวพวกเราจะโตมาจะเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาพ่อแม่ลำบากไหมพ่อแม่รักเราขนาดไหนเหลือบก็ไม่ให้ไต่ไล่ก็ไม่ให้ต้อมไปไหนก็หอบอุ่มไปไม่รังเกียจเลยจะขี่รถเยี่ยวรถ พ่อแม่ไม่เคยรังเกียจเราเลยรักเรามากพ่อแม่รักลูกรักจนกระทั่งว่าท้องฟ้าเนี่ยขาดดาวขาดเดือนไม่ได้จริงไหมพ่อแม่ก็เหมือนกันนะขาดลูกไม่ได้ดีก็ลูกไม่ดีกว่็ลูกใครจะว่าลูกไม่ดีไม่ได้